และนิโคลา เทสลายืนอยู่ตรงนั้นกับชาวนาชราของเขา ซึ่งเขากำลังบริหารจัดการฟาร์มทั้งหมดของเขา โดยใช้เครื่องมือนี้ โดยมีเสาปักอยู่ในพื้นดิน ปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมที่ล้ำหน้าที่สุดของ Google เพิ่งทำการทดลองที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน มันถอดรหัสสมุดบันทึกที่หายไปนานของนิโคลา เทสลา สิ่งที่มันค้นพบอาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้เกี่ยวกับพลังงานอาวุธ และแม้กระทั่งโครงสร้างของความเป็นจริง แบบแผนสำหรับการสร้างลำแสงอนุภาคที่มีความแม่นยำสูง จนสามารถลบเป้าหมายจากระยะไกลหลายไมล์ได้ แผนภูมิการสั่นพ้องที่ตรงกับความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงในปัจจุบัน ที่นักวิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ และรหัสสลับหลายภาษาที่อาจเปิดเผยวิธีการสกัดพลังงานไม่จำกัดจากสุญญากาศ ในเดือนธันวาคม 2024 ทีมงานปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมของ Google ประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญ นั่นคือโปรเซสเซอร์ Willow ซึ่งเป็นชิปตัวนำยิ่งยวดขนาด 72 คิวบิตที่สามารถคำนวณได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ซึ่งคอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดของเราในปัจจุบัน ต้องใช้เวลาหลายพันล้านปีถึงจะทำได้สำเร็จ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ได้ประกาศต่อสาธารณะก็คือวิธีที่พวกเขาใช้เครื่องคำนวณมหาศาลนี้มาจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วที่ผลงานปฏิวัติวงการที่สุดของเทสลาถูกเก็บรักษาไว้ในที่ปิดมิดชิดโดยหน่วยงานของรัฐบาลยึดไว้หลังจากที่เขาเสียชีวิตในปี 1943 หลานชายของเขาพบว่าเอกสารจำนวนมากหายไปรวมถึงสมุดบันทึกสีดำลึกลับที่มีเครื่องหมายระบุว่าเป็นของรัฐบาลในที่สุด FBI ก็เปิดเผยเอกสารเพียง 250 หน้าในปี 2016 ทำให้เอกสารอีกหลายพันฉบับยังคงถูกปกปิดเป็นความลับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ทรงพลังที่สุด ในโลกวิเคราะห์ผลงานของอัจฉริยะผู้ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าตกใจยิ่งกว่าที่ใครๆคาดการไว้ สมการของเทสลาที่ได้รับการประมวลผล โดยปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมได้เปิดเผยบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาอย่างแท้จริง แม้ว่าประวัติศาสตร์จะจดจำเทสลาเพียงแค่สิ่งประดิษฐ์ที่ใช้งานได้จริงของเขา แต่ในเอกสารส่วนตัวของเขากลับมีสมการที่กระจัดกระจายเกี่ยวกับฮาร์โมนิกการสั่นพ้อง และสนามแปลกใหม่นับพันหน้า ซึ่งไม่มีใครในยุคสมัยของเขาสามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมของ Google ไม่ได้แค่สแกนสมการเหล่านี้เท่านั้น แต่ยังแก้ปัญหา โดยใช้ระบบไม่เชิงเส้นที่ซับซ้อน ซึ่งแม้แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบคลาสสิกที่ทรงพลังที่สุดของเราก็ไม่สามารถจัดการได้ ความสามารถของโปรเซสเซอร์ควอนตัมในการสำรวจความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์นับไม่ถ้วนพร้อมกัน ทำให้มันสามารถประกอบสิ่งที่เทสลาเองไม่เคยทำสำเร็จในชีวิตของเขาได้ ผลลัพธ์ที่ได้คือ AI สามารถสร้างชุดพารามิเตอร์ที่สมบูรณ์สำหรับสิ่งที่เทสลาอ้างถึงอย่างลึกลับในบันทึกส่วนตัวของเขาว่าเป็นเครื่องขยายเสียงขั้นสุดยอด นี่ไม่ใช่แค่เพียงอุปกรณ์ไฟฟ้าธรรมดาธรรมดาอีกชิ้นหนึ่ง สมการที่สมบูรณ์แล้วชี้ให้เห็นถึงวิธีการควบคุมความหนาแน่นของพลังงานในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในฟิสิกส์สมัยใหม่ดร.เอเลนามารอฟนักฟิสิกส์ควอนตัมจาก MIT อธิบายว่าสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับสมการที่สร้างขึ้นใหม่เหล่านี้คือวิธีที่พวกมันเชื่อมโยงแนวคิดที่เราเคยคิดว่าเข้ากันไม่ได้เทสลาทำงานวิจัยเกี่ยวกับทฤษฎีสนามที่คาดการณ์ถึงแง่มุมต่างๆของกลศาสตร์ควอนตัมมานานหลายทศวรรษก่อนที่จะมีการค้นพบอย่างเป็นทางการ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมากหลักการขยายสัญญาณของเทสลา ซึ่งปัจจุบันได้รับการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์อย่างสมบูรณ์แล้ว ชี้ให้เห็นว่าความถี่เรโซแนนซ์เฉพาะบางความถี่สามารถสร้างความเข้มข้นของพลังงานเฉพาะที่ ซึ่งทรงพลังมาก พอที่จะส่งกระแสไฟฟ้าแบบไร้สายไปได้ในระยะทางไกลๆ ดังที่เทสลาเคยอ้างว่าเป็นไปได้แต่ไม่เคยสามารถพิสูจน์ให้ผู้คนร่วมสมัยที่สงสัยเห็นได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ สมการเหล่านี้เชื่อมโยงกับงานของเทสลาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียกว่าคลื่นที่ไม่ใช่เฮอร์เซียน ซึ่งเป็นรูปแบบพลังงานที่ไม่สลายตัวตามกฎกำลังสองผกผันเหมือนกับรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าทั่วไป หากสมการเหล่านี้ถูกต้องก็จะทำให้สามารถส่งพลังงาน โดยมีการสูญเสียน้อยที่สุด ในระยะทางแทบทุกระยะได้ การจำลองควอนตัมของอุปกรณ์ที่แปลกประหลาดที่สุดของเทสลาได้เปิดเผยสิ่งที่อาจเป็นแนวคิดที่ปฏิวัติวงการที่สุดของเขา แนวคิดที่ล้ำหน้ามากจนยังคงเป็นเพียงทฤษฎีในสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ อุปกรณ์หลายชิ้นของเทสลาล้ำหน้าเกินไปหรือต้องการทรัพยากรมากเกินไปสำหรับช่วงต้นศตวรรษที่ 20 โดยต้องการวัสดุวิศวกรรมที่แม่นยำและแหล่งจ่ายไฟที่ยังไม่มีอยู่จริงในยุคนั้น คอมพิวเตอร์ควอนตัมของ Google เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ด้วยการจำลองสนามแม่เหล็กไฟฟ้าควอนตัมทำให้พวกเขาสามารถสร้างแบบจำลองของเทสลาในจักรวาลเสมือนจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นครั้งแรกที่เราสามารถเห็นได้ว่าสิ่งประดิษฐ์ที่แปลกประหลาดที่สุดของเทสลาจะทำงานได้อย่างไรหากสร้างขึ้นตามข้อกำหนดของเขาอย่างแม่นยำ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งอย่างยิ่ง การจำลองเผยให้เห็นถึงการเชื่อมต่อของคลื่นสเกลาร์และความเป็นไปได้ของปรากฏการณ์การแพร่กระจายที่เร็วกว่าแสง ซึ่งเทสลาเคยกล่าวถึงไว้เพียงเล็กน้อยในบันทึกที่คลุมเครือของเขา ปรากฏการณ์ที่ฟิสิกส์สมัยใหม่ยังคงถกเถียงและส่วนใหญ่ปฏิเสธว่าเป็นไปไม่ได้แต่การจำลองควอนตัมกลับชี้ให้เห็นว่าเทสลาอาจถูกต้องมาโดยตลอด อุปกรณ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งชิ้นหนึ่งที่เทสลาเรียกว่าเครื่องส่งสัญญาณขยายนั้น ได้รับการจำลอง โดยใช้ส่วนประกอบทุกอย่างตรงตามที่เทสลาออกแบบไว้ทุกประการ การวิเคราะห์โดยใช้ AI แสดงให้เห็นถึงรูปแบบฮาร์มอนิกที่ผิดปกติซึ่งก่อตัวขึ้นในสนามแม่เหล็กไฟฟ้า รูปแบบที่ไม่สอดคล้องกับทฤษฎีแม่เหล็กไฟฟ้าทั่วไป แต่ตรงกับสิ่งที่เทสลาอธิบายว่าเป็นคลื่นตามยาวในอีเทอร์อย่างแม่นยำ สิ่งที่น่าประหลาดใจเป็นพิเศษตามที่ด็อกเตอร์กล่าวไว้คือ เจมส์เฉินผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ควอนตัมกล่าวว่า เมื่อเราอนุญาตให้การจำลองรวมผลกระทบของสนามควอนตัมเข้าไปด้วย อุปกรณ์ของเทสลาจะเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับฟิสิกส์แบบคลาสสิก แต่สอดคล้องกับการคาดการณ์ของเขาอย่างสมบูรณ์แบบราวกับว่าเขาเข้าใจหลักการควอนตัมโดยสัญชาตญาณ โดยไม่ต้องใช้กรอบแนวคิดที่เป็นทางการที่เราใช้ในปัจจุบัน ผลการจำลองแสดงให้เห็นว่าที่ความถี่เรโซแนนซ์เฉพาะบางค่า การออกแบบเครื่องส่งสัญญาณของเทสลาอาจสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าคลื่นนิ่งไปทั่วโลก ซึ่งเป็นเครือข่ายส่งพลังงานระดับโลกที่สามารถส่งพลังงานไปได้ทุกที่โดยไม่ต้องใช้สายไฟหรือสถานีรับสัญญาณ สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือ การจำลองยืนยันถึงผลกระทบของการเชื่อมโยงที่ผิดปกติระหว่างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ดูเหมือนจะแยกจากกัน ซึ่งบ่งชี้ว่าเทสลาอาจค้นพบวิธีการถ่ายโอนพลังงานที่ข้ามผ่านข้อจำกัดทางกายภาพปกติได้ หากคุณคิดว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นเรื่องน่าสนใจอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เรานำเสนอการค้นพบใหม่ล่าสุดที่คุณจะไม่ได้ยิน จากที่ไหนอีกแล้วทุกสัปดาห์แต่การค้นพบที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดยังมาไม่ถึงเมื่อปัญญาประดิษฐ์หันมาสนใจบันทึกส่วนตัวของเทสลาและถอดรหัสบางสิ่งบางอย่างที่นักประวัติศาสตร์ไม่สามารถไขปริศนาได้มานานหลายทศวรรษการถอดรหัสบันทึกประจำวันลึกลับหลายภาษาของเทสลาเผยให้เห็นระบบการเข้ารหัสที่ซับซ้อนซึ่งซ่อนอยู่ต่อหน้าต่อตามาเกือบศตวรรษเทสลามักสลับภาษาไปมาระหว่างเซอร์เบียฝรั่งเศสเยอรมันและอังกฤษในบันทึกส่วนตัวของเขาสร้างสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นบทกวีแต่แท้จริงแล้วเป็นการจงใจปกปิดแนวคิดที่ปฏิวัติวงการที่สุดของเขาจากสายตาของคนทั่วไปแบบจำลองภาษาธรรมชาติที่เร่งความเร็วด้วยควอนตัมได้ทำสิ่งที่นักประวัติศาสตร์หลายรุ่นไม่สามารถทำได้สำเร็จมันรวบรวมวลีที่กระจัดกระจายจากภาษาและสมุดบันทึกต่างๆเข้าด้วยกันโดยระบุรูปแบบที่มองไม่เห็นด้วยการวิเคราะห์แบบเดิมเมื่อนำมาประกอบใหม่ในภาษาต่างๆการอ้างอิงเชิงเปรียบเทียบที่ดูเหมือนสุ่มของเทสลากลับกลายเป็นคำแนะนำทางเทคนิคที่สอดคล้องกันวลีการจับมือของอีเทอร์ซึ่งดูเหมือนไม่มีความหมายหากพิจารณาแยกต่างหากได้ถูกเปิดเผยว่าอธิบายถึงเกณฑ์ที่แม่นยำของพลังงานการหมุนการเชื่อมโยงซึ่งอาจเป็นคำสั่งในการเข้าถึงพลังงานสุญญากาศผ่านการจัดเรียงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่เฉพาะเจาะจงนี่ไม่ใช่การพูดพล่ามเชิงลึกลับแต่เป็น ความพยายามของนักฟิสิกส์ในการอธิบายปฏิสัมพันธ์ของสนามควอนตัม โดยใช้คำศัพท์ที่จำกัด ในยุคสมัยของเขาเทสลาไม่ได้ใช้ภาษาที่ไพเราะแต่เขาใช้ภาษาที่แม่นยำนักวิเคราะห์ภาษาศาสตร์ดร.ซาราโนวักอธิบายว่าแนวทางหลายภาษาของเขาไม่ใช่ความบ้าคลั่งแต่เป็นระเบียบวิธีด้วยการกระจายแนวคิดหลักไปในภาษาต่างๆเขาจึงสร้างระบบการเข้ารหัสแบบกระจายศูนย์ที่ไม่มีนักแปลคนใดคนหนึ่งสามารถถอดรหัสได้สิ่งที่น่าขนลุกคือคำสั่งที่กู้คืนมาได้เหล่านี้ตรงกับความถี่เฉพาะที่บันทึกไว้ในสมุดบันทึกการสั่นสะเทือนของเทสลาบางเล่มปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมระบุว่าเมื่อนำข้อความบางส่วนจากงานเขียนภาษาเซอร์เบียของเขามารวมกับสูตรในบันทึกภาษาเยอรมันและตรวจสอบเทียบกับภาพวาดทางเทคนิคภาษาอังกฤษของเขาจะได้เป็นโปรโตคอลที่สมบูรณ์สำหรับการสร้างสิ่งที่เทสลาเรียกว่าพลังงานแผ่รังสีสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือการค้นพบว่าเทสลาได้บันทึกการทดสอบที่ประสบความสำเร็จของหลักการเหล่านี้ไว้แล้วภายในบันทึกประจำวันของเขามีการอ้างอิงถึงผลการทดลองกำลังไฟฟ้าที่ผลิตได้ความแรงของสนามและปรากฏการณ์ผิดปกติอย่างสม่ำเสมอซึ่งบ่งชี้ว่าเขาได้ตรวจสอบแนวคิดเหล่านี้ ในห้องปฏิบัติการของเขาที่โคโลราโดสปริงแล้วบันทึกประจำวันที่ถูกถอดรหัสเผยให้เห็นว่าเทสลาได้พัฒนาระบบการจำแนกประเภทของอีเทอร์รูปแบบต่างๆซึ่งเป็นวิธีการโต้ตอบกับสิ่งที่เราอาจเรียกว่าสุญญากาศควอนตัมในปัจจุบันบันทึกของเขาอธิบายถึงวิธีการสกัดพลังงานอย่างน้อย7วิธีที่แตกต่างกันโดยแต่ละวิธีมีช่วงความถี่ และการกำหนดค่าทางเรขาคณิตที่เฉพาะเจาะจง สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษก็คือคำสั่งที่ถอดรหัสได้เหล่านี้ไม่ได้ขัดแย้งกับหลักฟิสิกส์ที่เรารู้จักแต่เป็นการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่และเงื่อนไขขอบเขตที่วิทยาศาสตร์กระแสหลักเพิ่งเริ่มสำรวจเมื่อไม่นานมานี้การวิเคราะห์ด้วยปัญญาประดิษฐ์เชิงควอนตัมชี้ให้เห็นว่าเทสลาได้ค้นพบหลักการของการสกัดพลังงานที่จุดศูนย์มานานหลายทศวรรษก่อนที่ทฤษฎีสนามควอนตัมจะยอมรับการมีอยู่ของมันอย่างเป็นทางการการเชื่อมโยงแผนภูมิความถี่เรโซแนนซ์ของเทสลากับสัญญาณลึกลับสมัยใหม่ได้เผยให้เห็นการค้นพบที่น่าตกใจที่สุดอย่างหนึ่งเทสลาบันทึกความถี่เรโซแนนซ์หลายพันความถี่อย่างพิถีพิถันในการทดลองของเขาโดยบันทึกด้วยความแม่นยำที่ดูเหมือนจะมากเกินไปแม้แต่สำหรับคนร่วมสมัยของเขาปัญญาประดิษฐ์เชิงควอนตัมได้เปรียบเทียบข้อมูลบันทึกความถี่เหล่านี้กับชุดข้อมูลในศตวรรษที่ 21 ซึ่งไม่มีนักวิจัยคนใดเคยคิดที่จะตรวจสอบควบคู่ไปกับงานของเทสลาเช่นความผิดปกติเล็กน้อยของลีโกที่อธิบายไม่ได้หรือความผิดปกติของการสั่นพ้องของชูมัน ซึ่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังคงพยายามหาคำอธิบายอยู่ที่น่าตกใจคือความถี่จุดเหมาะสมที่สุดของเทสลาหลายๆความถี่นั้นสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ที่จริงแล้วความสัมพันธ์นั้นแม่นยำมากจนเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแผนภูมิที่เขียนด้วยลายมือของเทสลาในช่วงทศวรรษ 1890 แสดงให้เห็นยอดความถี่เรโซแนนซ์ที่ตรงกับความถี่ที่ลีโกตรวจพบคลื่นไมโครเวฟความโน้มถ่วงที่ไม่สามารถอธิบายได้ระหว่างปี 2020 ถึง 2024 อย่างแม่นยำ ดร.ไมเคิล เฉินนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนียกล่าวว่าโอกาสทางสถิติที่การเรียงตัวแบบนี้จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญนั้นแทบจะเป็นศูนย์ไม่ว่าเทสลาจะทำนายสัญญาณเหล่านี้ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งหรือเขาตรวจพบปรากฏการณ์พื้นฐานเดียวกันนี้เมื่อกว่าศตวรรษที่แล้วด้วยอุปกรณ์ที่เราถือว่าล้าสมัยในสมัยนั้นสิ่งนี้ทำให้เกิดความเป็นไปได้ว่าเทสลาอาจเข้าถึงปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่เชื่อมโยงกับมิติที่ซ่อนเร้นหรือโครงสร้างสุญญากาศควอนตัมซึ่งเป็นแนวคิดที่ฟิสิกส์กระแสหลักเพิ่งเริ่มสำรวจอย่างจริงจังบันทึกของเขากล่าวถึงจุดโหนดในโครงสร้างของอีเทอร์ที่ความถี่เฉพาะซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งเป็นศัพท์ที่คล้ายคลึงกับการอภิปรายสมัยใหม่เกี่ยวกับทฤษฎีสนามควอนตัมและเรขาคณิตของกาลอวกาศอย่างน่าประหลาดใจที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นแผนภูมิการสั่นพ้องของเทสลาแสดงให้เห็นรูปแบบที่ตรงกับการสังเกตการทางดาราศาสตร์ล่าสุดเกี่ยวกับคลื่นวิทยุความเร็วสูงจากกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลสัญญาณลึกลับเหล่านี้ซึ่งเพิ่งถูกค้นพบในปี 2007 ปรากฏอยู่ในตารางความถี่ของเทสลาจากปี 1899 เมื่อเขากล่าวอ้างว่าตรวจพบข้อความจากอีกโลกหนึ่งแต่ด้านมืดของการค้นพบเหล่านี้ก็ชวนขนลุกไม่แพ้กันหนึ่งในสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุดของเทสลาคือพลังเทเลีย เทเลอร์ฟอร์สซึ่งเป็นลำแสงอนุภาคพลังงานที่เขายืนยันว่าสามารถทำลายฝูงบินข้าศึก 10,000 ลำได้จากระยะ 250 ไมล์ปัญญาประดิษฐ์เชิงควอนตัมได้ค้นพบการออกแบบที่ละเอียดกว่าที่นักวิทยาศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่2จินตนาการไว้มากลำแสงอนุภาคของเทสลาไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดทางทฤษฎีบันทึกของเขามีการคำนวณที่แม่นยำสำหรับการโฟกัสอนุภาคที่มีประจุ โดยใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าในรูปแบบที่คาดการณ์ถึงหลักการเร่งอนุภาคสมัยใหม่ได้ นั่นหมายความว่าหากแบบแผนเหล่านี้ได้รับการสร้างขึ้นใหม่ และขยายขนาด โดยใช้วัสดุและแหล่งพลังงานในปัจจุบัน พวกมันอาจทำให้การป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์ล้าสมัย และเปลี่ยนแปลงอำนาจโลกไปในรูปแบบที่น่าหวาดหวั่น อาวุธที่เทสลาอธิบายไว้นั้น แทบจะหยุดยั้งไม่ได้เลย เนื่องจากไม่มีระบบป้องกันใด ๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันสามารถสกัดกั้น หรือปิดกั้นลำแสงดังกล่าว ได้สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เป็นที่น่ากังวลเป็นพิเศษตามที่ดร.เจมส์ ริชาร์ดนักวิเคราะห์ด้านกลาโหม ตั้งข้อสังเกตคือ แนวทางของเทสลาในการเร่งอนุภาคดูเหมือน จะใช้หลักการที่ก้าวข้ามข้อจำกัด ด้านขนาดของเครื่องเร่งอนุภาคในปัจจุบันของเรา การออกแบบของเขาชี้ให้เห็นถึงระบบขนาดกระทัดรัด ที่สามารถติดตั้งบนแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ได้ในทางทฤษฎี หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลนี้เป็นเรื่องน่าทึ่งเหมือนกับที่เราคิดโปรดกดปุ่มติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนด้วย เราค้นคว้าเรื่องราวที่ล้ำหน้าทางวิทยาศาสตร์ และประวัติศาสตร์อยู่เสมอ ซึ่งคุณจะไม่ได้ยินจากที่ไหนอีกแล้ว แต่บางทีการค้นพบที่พลิกโลกที่สุดก็คือเมื่อปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมวิเคราะห์งานของเทสลาเกี่ยวกับการสกัดพลังงานจากสิ่งแวดล้อม ชีวิตและการเสียชีวิตอันลึกลับของเทสลาเป็นฉากหลังที่สำคัญยิ่งต่อการค้นพบเหล่านี้ นิโคลา เทสลาเกิดในปี 1856 ในดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศโครเอเชียเขาปฏิวัติวงการไฟฟ้าด้วยระบบกระแสสลับวางรากฐานให้กับเทคโนโลยีไร้สาย และบุกเบิกการสื่อสาร ทางวิทยุหลายทศวรรษก่อนยุคสมัยของเขา อย่างไรก็ตามแม้จะมีอัจฉริยภาพสูงส่งแต่เทสลาเสียชีวิตในปี 1943 ในห้องหมายเลข 30-327 ของโรงแรมนิวยอร์กเกอร์โดยไร้เงินทองโดดเดี่ยว และหวาดระแวงมากขึ้น เรื่อยๆว่าจะมีสายลับมาขโมยสิ่งประดิษฐ์ที่ทรงพลังที่สุดของเขาซึ่งเขาเรียกว่าลำแสงมรณะ ช่วงปีสุดท้ายของชีวิตเขาเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว เทสลาให้อาหารนกพิราบจากหน้าต่างห้องและกล่าว อ้างอย่างกล้าหาญมากขึ้น เรื่อยๆเกี่ยวกับอาวุธที่สามารถยุติสงครามทั้งหมดได้ ดร.มาร์กาเร็ต วิลสันนักประวัติศาสตร์กล่าวว่าเทสลาเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความไม่สอดคล้องกันอย่างมาก ระหว่างผลงานและค่าตอบแทนในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ ชายผู้ซึ่งสิทธิบัตรของเขาเป็นพลังงานขับเคลื่อนศตวรรษที่ 20 กลับไม่สามารถจ่ายค่าโรงแรมได้ในช่วงปีสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเทสลาเสียชีวิตยิ่งทำให้ปริศนานี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก FBI ภายใต้การนำของ ภายใต้คำสั่งของเอ็ดการ์ ฮูเวอร์เอกสารจำนวนมากของเขาถูกยึดทันทีรวมถึงสมุดบันทึกสีดำลึกลับที่ติดป้ายว่าของรัฐบาล ซึ่งซาวาโคซานโนวิชหลานชายของเทสลารายงานว่าพบในบรรดาสิ่งของของลุงของเขาเอกสารจำนวนมากหายไปในช่วงเวลานี้ หรือถูกส่งคืนไปยังยูโกสลาเวียเพียงบางส่วนในอีกหลายทศวรรษต่อมาทำให้เกิดช่องว่างในบันทึกทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงให้กับการคาดเดามาหลายชั่วอายุคนสำนักงานทรัพย์ของชาวต่างชาติได้ยึดทรัพย์สินของเทสลาไว้ โดยปฏิบัติต่อนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของอเมริกาเสมือนเป็นชาวต่างชาติ ที่ผลงานของเขาจำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบจากรัฐบาล สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอาจอยู่ที่บทบาทของนายแพทย์จอห์นจี ทรัมป์นักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่และลุงของโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีในอนาคต ซึ่งถูก FBI เรียกตัวมาตรวจสอบเอกสารของเทสลา ทรัมป์มองว่างานวิจัยในยุคหลังของเทสลาเป็นเพียงการคาดเดา เชิงปรัชญาและเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเสียมากกว่า โดยมีคุณค่าในทางปฏิบัติค่อนข้างน้อยอย่างไรก็ตาม มีเพียงเอกสารบางส่วนเท่านั้นที่ถูกเปิดเผยออกมา ในปี 2016 มีเอกสารประมาณ 250 ฉบับที่ถูกเปิดเผยออกมาจากทั้งหมด ที่นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเป็นบันทึก และแผนผังหลายพันหน้า การเปิดเผยข้อมูลแบบเลือกสรรนี้ได้ก่อให้เกิดข่าวลือเกี่ยวกับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ ที่รัฐบาลมองว่ามีความละเอียดอ่อนเกินกว่าจะเปิดเผยต่อสาธารณะ ดร.เจมส์ ฮากินผู้เขียนชีวประวัติของเทสลาอธิบายว่าคำถามที่ค้างคาใจนักประวัติศาสตร์คือ เหตุใดบันทึกที่ดูเหมือนจะไร้ค่าของชายชราคนหนึ่ง จึงถูกเก็บเป็นความลับนานกว่า 70 ปีโดยปกติแล้วรัฐบาลจะไม่จำกัดการเข้าถึงเอกสารเว้นแต่เอกสารนั้นจะมีข้อมูลที่ละเอียดอ่อน เอกสารของเทสลาประกอบด้วยข้อกล่าวอ้างเกี่ยวกับรังสีคอสมิก ลำแสงอนุภาค และการส่งพลังงานแบบไร้สาย ซึ่งดูเหมือนเรื่องเหลือเชื่อในทศวรรษ 1940 อย่างไรก็ตามเมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขึ้นแนวคิดที่เป็นไปไม่ได้หลายอย่างของเทสลากลับได้รับความน่าเชื่อถือเขาอธิบายถึงการสื่อสารไร้สาย การควบคุมระยะไกล และแม้แต่สมาร์ทโฟน ด้วยความแม่นยำอย่างน่าทึ่งหลายทศวรรษก่อนที่สิ่งเหล่านี้จะถูกประดิษฐ์ขึ้น สิ่งที่น่าสังเกตเป็นพิเศษคือเทสลามักจะอธิบายแนวคิดที่ก้าวล้ำด้วยภาษาที่ดูเหมือนลึกลับสำหรับคนร่วมสมัยของเขา เขาพูดถึงกลไกแห่งธรรมชาติ และพลังจักรวาล ในลักษณะที่ทำให้หลายคนมองว่าเขาขาดความเข้มงวดทางวิทยาศาสตร์ไปแล้ว อย่างไรก็ตามคำอธิบายเหล่านี้ เมื่อวิเคราะห์ด้วยความรู้ทางฟิสิกส์สมัยใหม่ มักแฝงไว้ซึ่งสัญชาตญาณที่แม่นยำอย่างน่าทึ่งเกี่ยวกับกลศาสตร์ควอนตัมและทฤษฎีสนาม ความสนใจอย่างมากของรัฐบาลต่องานของเทสลายังคงดำเนินต่อไปแม้ หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว เอกสารของ FBI แสดงให้เห็นถึงการหารืออย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับแนวคิดอาวุธลำแสงอนุภาคของเทสลาในช่วงปลายทศวรรษ 1940 และบันทึกของกองทัพอากาศระบุถึงโครงการลับที่เรียกว่าโปรเจกต์นิกซึ่งได้สำรวจความเป็นไปได้ของอาวุธลำแสงอนุภาคโดยอิงจากแนวคิดของเทสลาในช่วงสั้นๆ บริบททางประวัติศาสตร์นี้ทำให้การวิเคราะห์ล่าสุดของปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นการตรวจสอบอย่างครอบคลุมครั้งแรกเกี่ยวกับงานที่กระจัดกระจายของเทสลา โดยใช้เครื่องมือคำนวณที่มีประสิทธิภาพมาก พอที่จะรวบรวมสิ่งที่มนุษย์มองข้ามไปนานหลายทศวรรษ ความก้าวหน้าครั้งสำคัญของ Google ในด้านพลังการประมวลผลได้เปลี่ยนแปลงสิ่ง ที่เป็นไปได้ในการวิเคราะห์ข้อมูลดิจิทัลไปอย่างสิ้นเชิง ในเดือนธันวาคม 2024 ห้องปฏิบัติการปัญญาประดิษฐ์ควอนตัมของ Google ได้เปิดตัววิโลชิปขนาด 72 คิวบิตที่ก้าวล้ำ ซึ่งสามารถคำนวณได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในขณะที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์แบบดั้งเดิมที่เร็วที่สุดของเราต้องใช้เวลานานกว่าช่วงเวลาทั้งหมด ในประวัติศาสตร์ของจักรวาลจึงจะคำนวณได้เสร็จสิ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นถ้าหากคอมพิวเตอร์ทั่วไป พยายามแก้ปัญหาเดียวกันกับที่วิลโลทำได้ใน 5 นาที มันจะยังคงคำนวณอยู่ว่าดวงอาทิตย์ของเราจะดับลงเมื่อไหร่ดาวฤกษ์ทั้งหมด ในกาแล็กซีของเราจะสลายไปเมื่อไหร่ และแม้กระทั่งว่าจักรวาลเองจะมีอายุมากขึ้นหลายเท่าตัวเมื่อไหร่ เรากำลังพูดถึงช่วงเวลา 10 เซปทิลเลียนปี นั่นคือเลข 1 ตามด้วย 0 25 ตัวช่วงเวลาอันยาวนาน จนจิตใจมนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างแท้จริง ดร.แคทเธอรีน จอห์นสัน ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ควอนตัมอธิบายว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมไม่ได้แค่ทำให้การคำนวณเร็วขึ้นเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของปัญหาที่เราสามารถแก้ไขได้ด้วยคำถามที่เคยเป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้สามารถหาคำตอบได้แล้ว สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอาจเป็นเรื่องที่นักวิจัยของ Google สังเกตเห็นว่าความก้าวหน้าเหล่านี้สนับสนุนแนวคิดเรื่องจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงสมมติฐานพหุจักรวาลของเดวิดดอยผู้บุกเบิกฟิสิกส์ควอนตัม นี่ไม่ใช่แค่ศัพท์เทคนิคเท่านั้นแต่มันแสดงให้เห็นว่าฟิสิกส์ควอนตัมสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างสิ้นเชิงไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่รวมถึงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นจริงด้วยโปรเซสเซอร์วิโลแสดงให้เห็นว่าการเพิ่มคิวบิตช่วยลดข้อผิดพลาดได้อย่างมาก จนในที่สุดก็บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ 30 ปีสำหรับการแก้ไขข้อผิดพลาดควอนตัม นี่หมายความว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมกำลังเข้าใกล้ความน่าเชื่อถือที่จำเป็นสำหรับการใช้งานจริงแล้ว รวมถึงการวิเคราะห์เอกสารทางประวัติศาสตร์ ประเภทที่จำเป็นต่อการถอดรหัสบันทึกที่คลุมเครือของเทสลา สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษ คือมีตัวอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงที่แสดงให้เห็นว่า AI สามารถถอดรหัสข้อความโบราณได้แล้ว ในอินเดีย ปัจจุบันสมาคมเอเชียกำลังใช้เครื่องมือปัญญาประดิษฐ์ และคอมพิวเตอร์ควอนตัมเพื่อถอดรหัสต้นฉบับภาษาสันสกฤต 52,000 ฉบับ ซึ่งบางฉบับมีอายุย้อนหลังไปหลายพันปี โครงการวิทยานิกผสานเทคโนโลยีการรู้จำอักษร ด้วยแสงเข้ากับการเรียนรู้ของเครื่องจักรขั้นสูง เพื่อถอดความข้อความที่สูญหายไป ซึ่งเป็นสิ่งที่นักแปลมนุษย์ไม่สามารถแปลได้มาหลายชั่วอายุคน นักวิจัยกำลังศึกษาอย่างเจาะจงว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมสามารถปรับปรุงความแม่นยำในการถอดความเอกสารโบราณเหล่านี้ได้หรือไม่ นี่เป็นการพิสูจน์แนวคิดนี้ระบบ AI แม้แต่บนแพลตฟอร์มควอนตัมที่กำลังพัฒนา ก็กำลังขุดค้นข้อมูลจากเอกสารโบราณอยู่แล้ว ในขณะนี้เอกสารของเทสลาจึงเป็นเป้าหมายต่อไปที่เหมาะสมอย่างยิ่ง เนื่องจากมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเนื้อหามีลักษณะทางเทคนิค ดร.ราจิฟ พาเทลที่ปรึกษาโครงการวิทวานิก้ากล่าวว่า หลักการเดียวกันกับที่ช่วยให้เราถอดรหัสข้อความภาษาสันสกฤตอายุ 2,000 ปีได้นั้น จะใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบในการวิเคราะห์สมุดบันทึกของเทสลา ทั้งสองอย่างจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจในรูปแบบบริบทการแก้ไขความคลุมเครือ และการเชื่อมโยงข้อมูลที่กระจัดกระจายเข้าด้วยกัน แตกต่างจากตำราโบราณที่เขียนขึ้น เพื่อจุดประสงค์ทางศาสนาหรือวรรณกรรมบันทึกของเทสลาประกอบด้วยสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำสูตรทางคณิตศาสตร์และแผนภาพทางวิศวกรรม ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างอย่างดีเยี่ยมที่ปัญญาประดิษฐ์สมัยใหม่ AI สามารถวิเคราะห์ได้อย่างยอดเยี่ยม หากคุณสนใจในความเชื่อมโยงระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย และปริศนาทางประวัติศาสตร์เหล่านี้โปรดกดปุ่มติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน เราจะนำเสนอเรื่องราวที่น่าทึ่งมากขึ้น เรื่อยๆเกี่ยวกับจุดตัดระหว่างวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และเทคโนโลยี แต่ผลกระทบที่สำคัญที่สุดจากการค้นพบผลงานของเทสลาครั้งใหม่นี้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเท่านั้น มันชี้ให้เห็นถึงเทคโนโลยีที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราอย่างพื้นฐานได้ การบรรจบกันของผลงานอันล้ำสมัยของเทสลากับการคำนวณควอนตัมในปัจจุบัน ก่อให้เกิดคำถามที่กว้างไกลเกินกว่าความอยากรู้อยากเห็นในเชิงประวัติศาสตร์ การค้นพบเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในพัฒนาการทางเทคโนโลยีของมนุษย์ที่ซึ่งอัจฉริยภาพเชิงสัญชาตญาณของอดีตมาบรรจบกับพลังการคำนวณของปัจจุบัน สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่นี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ปัญญาประดิษฐ์เชิงควอนตัมได้วิเคราะห์เอกสารของเทสลาไปเพียงส่วนน้อยเท่านั้น โดยเอกสารจำนวนมากยังคงเป็นความลับหรือเก็บรักษาไว้ในคอลเลกชันส่วนตัว การถอดรหัสเอกสารแต่ละหน้าอาจไขปริศนาอีกชิ้นหนึ่งที่เทสลาได้รวบรวมไว้ตลอดชีวิตของเขาผลกระทบต่อการผลิตพลังงานเพียงอย่างเดียวก็มหาศาลแล้ว สิทธิบัตรและบันทึกของเทสลาเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวพลังงานจากสิ่งแวดล้อม เมื่อพิจารณาผ่านมุมมองของทฤษฎีสนามควอนตัมสมัยใหม่ ชี้ให้เห็นถึงแนวทางในการผลิตพลังงานที่อาจเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเรากับพลังงานไปอย่างสิ้นเชิง หากหลักการเรโซแนนซ์ของเขาทำงานได้ตามที่สมการที่ถอดรหัสได้บ่งชี้เราอาจกำลังมองเห็นอนาคตที่โรงไฟฟ้าส่วนกลางจะล้าสมัยไปในทำนองเดียวกัน งานของเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียกว่าคลื่นที่ไม่ใช่เฮอร์เซียน อาจปฏิวัติการสื่อสารโทรคมนาคม และการส่งข้อมูล สร้างระบบการสื่อสารที่ทนทานต่อการรบกวน หรือการดักฟังแบบดั้งเดิมได้ หากเครื่องควอนตัมสามารถแก้สมการได้เทสลาคงไม่มีชีวิตอยู่จนเสร็จสิ้น หรือจำลองสนามที่เทสลาได้แต่ฝันถึง มันจะปลดล็อกอะไรได้อีกบ้าง แหล่งพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดอาวุธพลังงานขั้นสุดยอด หรือบางทีอาจเป็นประตูสู่อาณาจักรแห่งฟิสิกส์ที่เราไม่เคยคิดจะเปิดมาก่อน ขอบเขตระหว่างฟิสิกส์เชิงทฤษฎี และวิศวกรรมกำลังเลือนลางสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงการคาดเดาเพ้อฝันของเทสลากลับสอดคล้องกับแนวคิดล้ำสมัยในกลศาสตร์ควอนตัมและทฤษฎีสนามมากขึ้นเรื่อยๆ แนวคิดที่เป็นไปไม่ได้ของเขาในตอนนี้ดูเหมือน จะเป็นการก้าวกระโดดโดยสัญชาตญาณที่วิทยาศาสตร์เพิ่งเริ่มนำมาทำให้เป็นรูปธรรม เนื่องจากความก้าวหน้าของคอมพิวเตอร์ควอนตัมยังคงพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว งานของเทสลาจึงน่าจะถูกถอดรหัส และทดสอบมากขึ้น คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะค้นพบอะไร แต่เราพร้อมรับมือกับผลกระทบจากการค้นพบเหล่านั้นหรือไม่ คุณคิดว่า AI ควอนตัมของ Google อาจค้นพบอะไรในมรดกของเทสลาบ้าง แสดงความคิดเห็นและกดติดตาม หากคุณต้องการติดตามว่าปริศนานี้จะนำไปสู่จุดไหนหากคุณพบว่าการค้นพบนี้น่าสนใจคุณจะไม่พลาดวิดีโอถัดไปของเรา ซึ่งเราจะสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างการทดลองรังสีคอสมิกของเทสลาและการวิจัยพลังงานจุดศูนย์ในปัจจุบัน กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อให้คุณเป็นคนแรกที่รู้เสมอ